สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านพระเก่าเดิมนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด สิบเก้า รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้ค่ะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญกองพันของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ท่านใดที่ตามหาตามเก็บอยู่นะคะ วันนี้ไม่พลาดค่ะคุณท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ หรือจะเป็นรายการที่แปด เป็นชุดมีดน้ำท่านของหลวงพ่อกวยนะคะ ถัดมาค่ะท่านก็จะเป็นหมายเลขสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีให้ครบทุกบ้านเลยนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะ วันนี้นะท่านหมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรูปหล่อพระสังกัจจายของหลวงปู่โตค่ะรายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน เป็นปีสองห้าสองศูนย์นะคะ วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพค่ะ เป็นองค์หล่อโบราณนะท่าน เป็นพิมพ์สังกัจจายนะคะ ท่านดูนะคะ ตรงฐานตรงนี้นะคะ จะอักขระไว้ชัดค่ะของหลวงปู่โตะนะคะ พิมพ์สังกัจจายค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บต้องการบูชานะคะ รายการนี้ไม่ควรพลาดของท่านมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ วันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะท่านรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทน้องท่านองค์นี้นะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้ค่ะ ท่านใดศรัทธานะคะ เป็นสังกัจจายของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านมาดูองค์หล่อกันนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พิมพ์สังกัจจายค่ะ หน้าท่านเต็มนะท่าน เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ รายการนี้นะคะ องค์เก่าองค์งามเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ใต้ฐานนะท่านก็จะมีโค้ดของหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมใบประกาศค่ะ ท่านจะได้รับใบประกาศไปด้วยนะคะ เป็นนามบัตรการ์ดแข็งเลยนะท่านประเภทเป็นพระหล่อพระปั๊มนะคะ พระสังกัจจารายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมนามบัตรเลยนะคะ ชมรมพุทธศิลป์ไทยค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขหนึ่งวันนี้นะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองวันนี้นะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะคะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายของท่านประเภทนะคะ เป็นพระเบญจภาคี วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพนะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งของท่านในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะ รายการนี้ได้รับรางวัลนะคะคุณท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน พิมพ์เส้นด้ายนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพิมพ์นี้อยู่นะคะ ไม่พลาดค่ะท่าน องค์นี้นะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลนะคะ ได้รับรางวัลมาค่ะท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมอยู่ในถุงซีลเลยนะท่าน วันนี้หนูขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอยากให้คุณท่านนะคะ ได้ได้สภาพองค์พระเดิมๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่าน ไม่บิ่นไม่แตกหักแน่นอนค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านของท่าน พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ มาดูเนื้อองค์พระกันค่ะท่าน ฐานท่านเต็มนะคะ ไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ เนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมมวลสารดั้งเดิมค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงหน้าอกก็เต็มนะคะท่าน ดูแขนนะคะ งดงามมากๆค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะท่าน สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายค่ะ ท่านดูด้านหลังนะคะ ไม่แตกไม่บิ่นนะคะ องค์นี้ค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านอยู่ในถุงเลยนะคะ ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เพราะว่าอยากให้คุณท่านได้รับไปในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ แบ่งปันที่ เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ พิมพ์เส้นด้ายนะคะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สามค่ะ หมายเลขสามวันนี้นะคะท่าน เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศค่ะ วันนี้นะคะ มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งเจ็ดสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เนื้อทองแดงรมดำได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะ เป็นเหรียญกองพันด้วยน้องท่านช่วงนี้เก็บได้เก็บนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีสงครามนะคะท่าน ท่านใดตามหาตามเก็บอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนของท่านเหรียญสวยนะคะ เนี่ยค่ะ รูปภาพชัดๆเลยน้องท่านจะเห็นนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ ดวงตาจมูกนะคะ เหรียญกองพันค่ะ ตรงหูห่วงตรงนี้ท่านดูนะคะ ต่อโค้ดกงจักรด้วยค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะวันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะขออนุญาตนำเหรียญออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือว่าทักไลน์มาก่อนคนแรกนะคะท่าน พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ เหรียญกองพันนะคะท่านเนื้อทองแดงรมดำค่ะ นี่ค่ะท่านจุดแรกนะคะตรงหูห่วงตรงนี้นะคะท่านต้องต่อโค้ดกงจักรนะคะ องค์งามค่ะหูห่วงเดิมเลยนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านสวยมากๆค่ะสมกับได้รับรางวัลนะคะไม่พลาดนะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะดวงตานะคะท่านเป็นทรงหยดน้ำเลยนะคะ กลมนะคะท่านดูจมูกท่านโด่งๆนะคะลายเส้นขอบปากค่ะ เหรียญงามมากๆค่ะท่านดูมุมไหนก็สวยมากๆเลยนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านจะได้รับพร้อมใบประกาศเลยนะคะจุดที่สองนะคะท่านดูค่ะด้านหลังก็จะต่อโค้ดกงจักรนะคะเป็นปีหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะวันนี้มาเปิดให้รอบสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะเก็บไว้เองนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะได้รับเหรียญไว้พอพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่าน หมายเลขสามนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังค่ะนี่ค่ะคุณท่านสามารถตั้งโต๊ะได้หรือแขวนได้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อโตนะคะท่านหลวงพ่อโตนะคะนี่ค่ะท่านจะได้รับนะคะสองรายการเลยนะท่านเป็นของหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงค่ะ กรุงเก่านะคะ องค์นี้ของท่านเป็นพระเนื้อดินนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่านท่านได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะท่านที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทคุณท่านจะได้รับทั้งสองชิ้นเลยนะคะมาดูรายการแรกก่อนค่ะ อักขระไว้ชัดเจนนะท่านเป็นหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงกรุงเก่าค่ะ เป็นทองเหลืองนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สวยมากๆเลยน้องท่าน เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะเป็นทองเหลืองนะคะท่าน เป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะคะหลวงพ่อโตนะคะท่านใดศรัทธานะคะ หมายเลขสี่ค่ะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่าน ท่านเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยนะคะท่านอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำลอยองค์เนี่ยค่ะท่านไม่ต้องกลัวองค์พระจะแตกนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่าน หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะองค์พระพร้อมเลี่ยมค่ะเลี่ยมให้กับท่านหนาๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะท่านใดศรัทธารายการที่สี่นะคะได้รับไปสองรายการนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อโตค่ะวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้าค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะท่านดูนะคะตรงเหรียญนะคะมีรอยจานด้วยนะคะท่านเหรียญท่านเก่านะคะหน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพปีนะคะท่าน นี่ค่ะเหรียญเก่ามากๆเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมด้วยค่ะท่านเป็นเลี่ยมเงินเก่าค่ะ เลี่ยมกรอบเก่าเลยนะท่าน ด้านหลังค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกวันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะหรือเหรียญพุทธคุณซ้อนค่ะท่านของท่านอาจารย์ทิมนะคะวัดช้างให้นะคะ หลวงพ่อทวดและพระอาจารย์ทิมค่ะเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบลงยาให้กับท่านค่ะ งดงามมากๆเลยนะคะท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมนะคะเก็บ เหรียญได้นานๆเลยนะคะท่านดูกรอบเก่ามากๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นปีศูนย์เก้านะคะท่านรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ เป็นสมเด็จปกโพเก้าใบของหลวงพ่อกวยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะท่านดูนะคะเลี่ยมหนาๆให้กับท่านเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยค่ะ ไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะท่านเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะท่านได้รับองค์นี้ไปองค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะท่านด้านหลังก็จะเป็นหลังยันของหลวงพ่อกวยนะคะ ยันอักขระท่านชัดค่ะท่านเนื้อองค์พระอุดสวยสมบูรณ์เลยนะท่านไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ นี่ค่ะใบโพเก้าใบของหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดนะคะสายตรงหลวงพ่อกวยค่ะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะท่านหน้าท่านเต็มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะตรงฐานนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะท่านเก็บได้ยาวๆเลยนะคะองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้น้องท่านเป็นชุดมีดนะคะของหลวงพ่อกวยของท่านอยู่ในชุดชานหมากเลี่ยมกันน้ำให้เลยนะคะในชุดคุณท่านจะประกอบไปด้วยเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ แล้วก็มีเหรียญเนื้ออัลปาก้าของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน นี่ค่ะหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะวัดโคสิตารามค่ะ ท่านดูนะคะเป็นเขี้ยวนะคะตรงใบ ตรงปอกมีดตรงนี้นะท่าน งดงามมากๆเลยนะคะ มีแหน่เงินขั้นนะคุณท่านนี่ค่ะตรงปลายมีดนะคะ ลงยันอักขระท่านชัดเลยนะท่านลายเส้นคมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ของหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอไปขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ได้ชุดมีดแล้วก็เหรียญด้วยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ท่านจะได้รับใบคาถาไปด้วยนะคะ วัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ องค์นี้นะท่านมาพร้อมกับพระคุณแผนหลวงปู่ทิมเลยนะคะ ขอปล่อยให้กับท่านคู่นี้เลยนะคะ ได้รับถึงสองรายการค่ะ ท่านดูนะคะ ขุนแผนด้านหลังค่ะ เป็นหลังยันห้าค่ะ มีตะกรุดฝั่งหนึ่งดอกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยององค์ลงรักปิดทองค่ะ ที่สำคัญพระขุนแผนองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ รายการนี้นะคะ แนวท่านงดงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ รายการนี้ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคุณท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หมายเลขเก้าวันนี้ค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะคะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ เกศชัยโยค่ะ สังเกตนะคะ ตรงเศียรของท่านจะมีสามขีดนะคะ พิมพ์เกศชัยโยค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ เนื้อพระท่านเก่าเดิมของท่าน องค์นี้นะคะ เก็บได้ยาวๆ เก็บได้นานๆเลยนะคะ ท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะ ฐานเก้าชั้นนะคะท่าน นี่ค่ะ พร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกจะหักนะคุณท่านเลี่ยมกันน้ำให้กับท่านเรียบร้อยค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดวันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังของท่าน องค์นี้เป็นพระเนื้อผงเช่นกันนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ ท่านจะเห็นนะคะ ลายเส้นตรงนี้ก็จะแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ องค์เนื้อพระท่านเก่าเดิมมากๆเลยนะคะ ท่านใดตามหาตามเก็บพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ องค์งามนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพระสมเด็จนะท่าน องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าเดิมค่ะ ท่านดูมวลสารนะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบสาม ค่ะ หมายเลข สิบสาม วันนี้นะคะ ท่านเป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะ ปลุกเสกสามไตรมาส สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสาม ค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะท่าน อยู่ในกล่องเลยนะท่านพิมพ์ปลดหนี้นะคะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่โต๊ะนะคะ นิ้วมือสิบนิ้วท่านชัดนะคะ สนใจรายการนี้วันนี้ปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะท่านไม่รอช้านะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ท่านดูนะคะ มีเส้นผงเกศาด้วยค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่ สิบสี่ ค่ะ หมายเลข สิบสี่ วันนี้ขอปล่อยให้คู่เลยนะท่านเป็นเป็นเข่านะคะ องค์นี้ได้แบ่งปันมาค่ะท่านท่านใดสาเครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะ ไม่ควรพลาดของท่าน เป็นเป็นเข่าของหลวงพ่อปานนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเสือนะคะทำมาจากเขาค่ะ ท่านดูนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านเต็มเลยนะคะ เป็นเสือน้องท่านเป็นเขานะคะ อีกองค์ค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ เลี่ยมกันน้ำให้กับท่านค่ะ คู่นี้ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะท่าน ท่านจะได้รับนะคะ ทั้งหมดสองตัวค่ะ ตัวเล็กนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะ แล้วก็เป็นเข่าตัวยาวนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ คู่นี้นะคะท่านที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบห้า ค่ะ หมายเลข สิบห้า วันนี้น้องท่านเป็นหลวงปู่เผือกนะคะ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กของท่านหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กค่ะ ทั้งสององค์นะคะ เลี่ยมจับขอบหน้าให้กับท่านค่ะ เป็นพระเนื้อผงน้องท่านหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะ ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วคู่นี้นะคะ ได้รับถึงสององค์ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ สิบหก นะคะ หมายเลข สิบหก วันนี้ค่ะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ลูกใหญ่เลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าผสมค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นเลี่ยมปิดไว้นะท่าน เป็นเงินผสมเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะองค์ท่านเลี่ยมให้เลยนะคะเป็นพร้อมห่วงห่วงค่ะ เบี้ยแก้ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะท่าน หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้เป็นเบี้ยแก้เช่นกันนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมนาคนะคะ สวยไม่แพ้กันนะคะท่านใดศรัทธาองค์ไหนนะคะแจ้งได้เลยค่ะท่าน อันนี้เป็นเลี่ยมนาคนะคะนาคเต็มเลยนะท่านด้านหลังค่ะเป็นเลี่ยมปิดไว้นะคะ เลี่ยมเต็มเลยนะคะท่านด้านหน้านะคะเป็นเบี้ยแก้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะท่านท่านใดสนใจรายการนี้นะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดรายการนี้ทุกท่านเป็นเหรียญแตงโมนะคะหรือเหรียญหัวใจค่ะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะท่าน นี่ค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เหรียญเก่าเหรียญงามของท่าน เจ้าแม่สุชาดานะคะเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะองค์นี้เป็นพระสิบทิศนะคะท่าน เป็นหล่อโบราณนะคะเป็นพระสิบทิศนะคะ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำเลยนะคะท่าน องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะหากท่านใดศรัทธานะคะ ของหลวงพ่อเงินนะท่านสิบทิศของหลวงพ่อเงินนะคะเนื้อองค์พระท่านเก่าเดิมค่ะขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทานจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ